สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ให้พี่น้องนะครับผมนะ ทนเฮ็ดเวียก เบิ่งพ่อใหญ่ทนเฮ็ดเวียก เบิ่งพ่อใหญ่ทนเฮ็ดเวียก
อ้าว เออ เดี๋ยวเขาเก็บไปได้
เอา
นี่น่ะ รู้หนังนี่ นี่แต่เขา
ใส่จักสั้นพอลาวเจ้าน่ะ ฮะ ลาวเจ้าใส่จักสั้น ใส่ส่ำนี่ก็พอมั้ง ราว ราว ใส่ส่ำนี่ละ
ใส่บ่ใส่เพิ่ม
ไอ้ข้างเทิงเดี๋ยวเฮาไอ้ค่อยเอามันมาจากพี้ใส่เสาเลย เออ แล้วเฮาค่อยสานทางเทิง ซ่องนี่ปล่อยมันโล่งหั้นนะ ซ่องนี่ปล่อยมันโล่ง บ่ต้องเอามาหลายดอก เอาแค่ไปตีพื้นแล้วก็มาสานทางเทิงเอา เออ เฮามาสานทางเทิงเอาไง เฮามาตีเป็นตะข่ายทางเทิงให้มันเอาไง ตีหลัก ตีหลักใส่ตะข่ายทางเทิง
ใส่ห้าวเดียว
ฮะ
ใส่ห้าวเดียว แทงเทิง ตีห้าวใส่เลย
โอ้
ตีห้าวยาวคน
อ๋อ
มันสมัยสันพาด พาด พาดเลย บ่ต้องนี่ ยังหาแนวมาเราบ่ต้องตีตะปู
อ๋อ
เพราะว่าหาได้เก็บออกก็บ่ได้ถอนตะปู เข้าใจบ่
หาได้
ห้าวสายเขาจะพอขันแทงมา แทงมาว่า ใส่สองห้าวนี่ เนี่ยเห็นปะ ใส่สองห้าวนี่ เลื่อนขัน เลื่อนขันมาเลย
นี่นะครับผม เพิ่นสิเฮ็ดเป็น
มันก็ออกงาหน่อยๆ มันงาแหนงงา เขาตัดปลายออกมาโพะ เคียบมือมันเกี่ยวไว้ หาลวดหาตอกมามัดไว้ติดกันไว้
มัน
พอลมพัดมากิ่ง งามัน เอาลวดมามัดใส่กับห้าวใหญ่นี่ไว้ พอมันบ่ติง
นี่ครับผมจะทำเป็นอุโมงค์เสาวรส เพิ่นสิขึ้นข้างให้มันคือข้างๆ บักแตง
ตัวนี้มันสิตีหลายโพด
โอ้ ถ้ามันขึ้นเต็มนี่ก็จะเป็นฮ่มเลยเนาะ
ฮ่มเหรอ ฮ่มก็นั่งนอนเลยยังแรง
<laughs> ครับผมไปทนแล้วก็เฮ็ดของเราไปเรื่อยๆ ครับ ไอ้ มาเล่นอะไรนะ ถุงเงิน ถุงเงินเล่นอะไร เสียดายแต่ต้นนี้นะพอ เนี่ยนะ ต้นนี้จะไปสับมัน <laughs> เหี่ยวแตบแสบเลย <laughs> เดี๋ยวไปจับให้เพิ่นกัน
มันแพงกว่า
นี่นะ ต้นนี้นะ
ยังสิได้ข้อมูลแต่ยังตายดิ โอ้ย แต่คุณว่าใส่ว่าแต่คุณนี่
มันเด็ก มันเด็ก
มันสีเนี่ย ขั้นว่าเดี๋ยวดิ เดี๋ยวจะโดนด้วย
ฝ้ายผูกแขน ผูกแทนความฮักของอ้าย
ตะปูสี่ ใช่หรอ โอเค เดี๋ยว
นี่ครับผม
แข็งแล้ว
ตะปูสามก็ได้ดอกมันบ่ใหญ่ปานใดเด้นี่ข้างเทิง
เอ้ยน้ำกี่พอแล้วเนี่ย
ใช่
ตะปู ตะปูสามตีว่าเท่านี้
เดี๋ยวตะปูสามใช่ไหม
โอ้จังไปดูหูเนี่ย ตะปูสี่ที่ว่าอย่างหัวนึงคนนี้เด็ก
นั่นล่ะที่ว่ายังผ่านไปเมื่อกี้นะ นะครับผมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับผม ในเวลาเฮ็ดงานเด้ อากาศแดดร่มลมตก แดดร่มลมตกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เอา
เว้นช่องไว้เด้อเว้นช่องยางลง
โอ้เนี่ย
อันนี้ขยะนี่ผมลงไปทิ้งข้างล่างเลย
โอ้สูงแล้วเกี่ยวมึงเนี่ยมันถามว่าเราเนี่ยจะฝากมาถามมาแล้วกูเศร้ากูยังร้อน ถามว่าถึงแต่เคียงแหง
ว่า
โอ้โหเคียงแหงเขาทุ่มโคไปเบิดอ่ะทั้งไม้ทั้งไหลเว้ย โอ้ยตกขาไปนะกูถามเข้าไปมันนั่นด้วยมันแล้วด้วย
ตอนแรกว่าจะขุดหลุมไว้เด้ว่าจะสูงว่า
เนี่ย โอ้ยยังไง
เอาน้ำมัน
มันตีกันคิด
เดี๋ยวให้ตีสิ
ตัวคอบอกตัวฝาข้อเขา ว่าอย่างนั้นกูเอาเสื้อพุทธหัวออกนะว่าอย่างนี้ว่าเขาบอกปีหน้าเบิ่งได้กี่ ฝนตกมา พวกหัวหน่อยสักกัน เห็นว่ากูว่าขุดเห็นมันขึ้นกูทับแล้ว ไม่ให้หน้า
นะครับผมนี่มัน
เอาวิธี
ไปทนล้อมรั้ว ล้อมรั้ว ตีงเทิงได้บ่ ตีงเทิงกับตีงเทิง
สามตัวพอแล้ว
เออ หม่องนี้ผมก็คิดว่าสามตัวแล้ว เอาไว้ ไม้ใหญ่ปะ
ข้างเขานี่ ปากอีหยังล่ะครับ เอาไปตำ หัวคนบ่ล่ะ ข้างตำนี่
เอาหัวพี่เป็นหยังเป็นหลัก ก็เอามันสูง
หัวจะแหมมันบ่ลึก หัว
เออ
เนาะ บ่ถึงดิ
ซ้ำหนึ่งก็ได้มั้ง
บ่ถึงที่ไหนเนาะ
บ่ถึงก็ต่อเอาก็ได้ บ่เป็นหยัง ต่อเอา ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ เอา
เอาทางใน
เอาทางในบ่ ตัวนี้ก็ทางนี้ก็ได้
เออ
เออ ทางนี้เอา
ไม่นานหรอก ไม่ทางนี้แล้ว
เออ ทางนี้ละ
คาดเอา
ตรงนี้ช่อง ปล่อยช่องไว้
เออ ถ้าสิคาดอ้อมยางอ้อมมันเด็ด เอาเข้าอีกมันรอดบ่ได้อีกอะ ถ้าตัวนี้ก็ก้าวขาขวามารอดมา ขวาหน่อย นี่ก็คือลักมาใส่ไม้นี่ก็ได้ ลักมาบ่ได้ ลักมาใส่อีกแล้ว เอาไปเนาะ งามันหนัก งามันทำไว้ ถึงคุณวะเดี๋ยว
เอาไปถึงคุณเลย
ตีถึงหลักสิ ถึงหลักของถึงก็ถึงยาวตัวขอมันถึงหลักนี่
เออ
ตีไกลมาพี่ เอาละ ถึงว่าน่ะ
อันนี้บ่ มันสิได้หัวเด้มันต้องเอาลงพี่เด้
ทุบออกก็ ตีตัวคนจะดันไม่ออกไง ตีนะตีตีตี
อ๋อ
หอดใส่เดี๋ยวนี้
นี่ละ
ใกล้กันว่อนใกล้กันว่อน
หอดไป ฮะหอดไปผุนเสาผุน
ว่าข้างนอกเลยว่อน
หอดไป เจ้าหอดผุนก่อนเดี๋ยวผมตีนี่ไว้ผมจะไป
เออเอา
ตีการไว้
ตี
เอา คือขยับมาปะ เออ
ตีตะปูเขาต้องยอกขึ้นมาใช่ตีตะปูเขาต้องยอกขึ้นมาตีตะปูซอดกันนะ
เอา
เห็นว่าของตีไว้
เห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นตะปู <laughs> ตะปูหาย
เขาว่าน่ะ
ไม่เห็นแล้วมันเอาลงมาป้ามันกับเป็นตะหูเจาะเนาะ
ฮะ
เอาขึ้นรถ เอา นี่ยังเจาะ โอเค นับอีกไง พอ
<laughs> อยู่ใส่ก็ได้จะยก มันจะเดี๋ยวไหลมาไหลมาโลด แล้วก็จะ ตัดจะยกขึ้นใส่ซ้ำรับเลย
โอ้ย
จับเขาหน้ามือจับเขาไว้มาหน้ามือ เออ เขาก็เลย ไม่ไกล
ใช่
กูก็ว่าเสียยังไกลก็เดี๋ยว เสียนี่ ได้ละ ได้ว่ามันจะรวดมาดอก
ลวดมามัดเอา
มันตั้งมันดีไหม
เออลวดมามัดเลย ลวดมาพันมัดมัดเสือกมัดก็ได้ ลวดก็ได้
เอาพอนี่
ไปใส่
พา
สิใกล้แล้วบ่
ถ้าปลูกไม่เขาซักเอาไม่ใกล้ไปพัดก็จะตั้งแบบว่ามือรับมือรับสองรับมือ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็เลี้ยวหรอกจะไปเดี๋ยว
ตรงบริเวณนี้ คืออันนี้ก็จะเป็นต้นเสาวรสนะครับผมมันจะเป็นเครือ พ่อเขาก็จะทำเป็น ด้านบนนี้ก็จะเป็น ทำเป็นอุโมงค์ มารับเพื่อกับเราตรงนี้นะครับ <laughs> ทำเป็นอุโมงค์มารับตรงนี้นะ แล้วคือ ไว้สานไว้ทำอะไรนะครับผมเนาะ นี่ครับผม พ่อเขาจะตอกจากเสานี้ มารับคานตรงนี้นะครับผมเพื่อที่แบบว่าเป็นอุโมงค์ข้างล่างนี่ก็จะ โล่งโล่งไว้นะครับผม นะครับผม นี่ครับ กำลังเฮ็ดอุโมงค์นะครับผม นี่ครับผมเฮ็ดข้าง เฮ็ดข้างเฮ็ดข้าง อันนี้ทางหนึ่ง อะ อันนี้ทางหนึ่งนี่คือแบบว่า จะเป็นอย่างนี้จะเป็นอุโมงค์เลยนะครับผม พวกนี้มันก็จะเลื้อยขึ้นไป แล้วลูกมันก็จะห้อย ระยงระยางฮีโครงการครับโครงการพญาทนนะครับผม โครงการพญาทนนะ เศษอุโมงค์สวรส อุโมงค์สวรสนะครับผม ฮะ
ยาว
กะยาวอ่ะเนาะ มันสิตียอดขาดละ
อ้าวอย่าหาลบมันสิจำหัวผมที่ละ ถ้าไปรอดมันหัวหัวนี่
เออ
นี่ตำนี้ก็ได้พอแล้วใต้หันกันนี่มันเกิดไปคู่มันมันเกิดว่าคู่ข้างนี้
เออ นะครับผม นี่ก็สิประมาณนี้ครับ สิเป็นอุโมงค์ แล้วก็ห้อยระยงระยางนะครับผม ข้างล่าง
แหนงแตกยอดคน
ห้อยระยงระยาง
ขั้นตอนนี้มันตายก็ดี งามขั้น
<laughs> พอจะต้นสับ พอจะต้น ตัดออกโลดพอ มันสับขาดแล้วบ่
ออกแล้ว
โอ้
นี่ เปิดลงต่อด้วยเธอนี่
โอ้ นี่ต่อมันติ
ต่อ
ออกแล้ว
เสียบกันนะ
เสียบเบิ่ง
ห้ามขึ้น
ฮะ มีเสียบเบิ่งกันนะ หามันขึ้น
เขาเทถงมา เขาในต้นมันเบียดใส่ถงมา ถงปูไว้ เพราะมันบ่รู้ขึ้นพอตัวที่แรก ที่แรกเสียบไปก็คือมีโอกาสอยู่
มีโอกาสอยู่
มีโอกาสวะ
อันนี้คือสิบ่มีโอกาสแล้ว มันเหี่ยว มันเหี่ยวแล้ว เจอแดดเข้าไป
ยอดมัน หาข้างมันเซไปนี่ จักหน่อย นี่มันแตกอะไร แตกกัน
อันนี้ก็จะเป็นต้นบักนาว
บ่เกินปีหน้าดอก มันเล็กก็เห็นหน่วยมัน
บักนาว
ฮะ
ว่าอันสับปะรดนี่ติ บ่เกินปีหน้า
บ่เกินปีหน้าเห็นหน่วยมันหั่นดอก
หนาว หนาว หนาวนี่ละ หนาวปีนี้ละ เออ หนาวปีนี้ละสิได้เห็นหน่วยมัน เออ นั่นน่ะ เดี๋ยวเอาลวดมามัดเอา
เสียบอีหยัง
สาย สายไอ้นี่ละ สายไฟ สายสลิงอิหยังเขาเจ้านี่ละ
ไม่ค่อยกับอะไรมันเนี่ย
เออ นี่ครับ มันก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้นะ โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ